สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนภาษาจีนกันเรื่อง 不 และ 没 ค่ะ ว่าต่างกันยังไง ซึ่ง 不 และ 没 นะคะ ใช้ในประโยคปฏิเสธแปลว่าไม่เหมือนกันค่ะ เรามาเริ่มต้นที่ 不 ก่อนนะคะ 不 ใช้ในประโยคปฏิเสธทั้งที่เป็นเหตุการณ์ปัจจุบันและอนาคตค่ะ คือว่าเหตุการณ์นั้นกำลังดำเนินอยู่ หรือว่ากำลังเกิดขึ้นในอนาคต เราก็จะใช้ 不 โครงสร้างประโยคนะคะก็คือ 不 บวกด้วย verb ค่ะ ก็จะแปลว่าไม่ทำในปัจจุบัน หรือว่าจะไม่ทำในอนาคตค่ะ แล้วเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ现在我不想吃饭现在我不想吃饭แปลว่าตอนนี้ฉันไม่อยากกินข้าว现在ก็แปลว่าตอนนี้我แปลว่าฉัน 不แปลว่าไม่想ก็คืออยาก吃饭ก็คือกินข้าวค่ะ ในประโยคนี้นะคะ现在บ่งบอกถึงว่าเป็นปัจจุบันค่ะ เพราะฉะนั้นประโยคปฏิเสธที่ใช้ในปัจจุบันก็คือ 不ใช่ไหมคะ ในโครงสร้างประโยคก็คือ 不ตามด้วย verb ก็คือ 不บวกด้วย想ก็คือไม่อยากนะคะ ก็จะแปลว่า ตอนนี้ฉันไม่อยากกินข้าว ก็คือเป็นการบอกว่าจะไม่ทำสิ่งนี้ในปัจจุบันก็คือจะไม่กินข้าวในตอนนี้นั่นเอง ประโยคต่อมา下个星期我不去新加坡下个星期我不去新加坡แปลว่าสัปดาห์หน้าฉันไม่ไปสิงคโปร์下个星期ก็คือสัปดาห์หน้าค่ะ我แปลว่าฉัน 不แปลว่าไม่去แปลว่าไป新加坡ก็คือประเทศสิงคโปร์ค่ะ ในประโยคนี้นะคะเราก็จะเห็นว่า下个星期เป็นตัวบอกว่าเป็นอนาคตใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นปฏิเสธในอนาคตเราก็จะใช้ว่า 不ตามด้วยกริยาค่ะ ในที่นี้ก็คือ不去不去ก็คือไม่ไปค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นการบอกว่า下个星期我不去新加坡ก็คือสัปดาห์หน้าฉันไม่ไปสิงคโปร์ ตัวอย่างต่อมา明天我不去上班明天我不去上班แปลว่าพรุ่งนี้ฉันไม่ไปทำงาน明天แปลว่าพรุ่งนี้我แปลว่าฉัน 不แปลว่าไม่去แปลว่าไป上班แปลว่าทำงาน ในประโยคนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่า明天เป็นตัวบอกว่าอนาคตค่ะ เพราะฉะนั้นปฏิเสธในอนาคตก็คือใช้ว่า 不ตามด้วยกริยาก็คือ不去นะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้นะคะ明天我不去上班ก็คือพรุ่งนี้ฉันไม่ไปทำงาน ตัวอย่างต่อมาเสี่ยวหมิง今天不来公司เสี่ยวหมิง今天不来公司แปลว่าเสี่ยวหมิงวันนี้ไม่มาบริษัทเสี่ยวหมิงในที่นี้ก็คือเป็นชื่อคนค่ะ今天แปลว่าวันนี้บอกถึงเหตุการณ์ที่เป็นปัจจุบัน 不แปลว่าไม่ 来แปลว่ามา 公司แปลว่าบริษัทค่ะ เพราะฉะนั้นในประโยคที่เราต้องการปฏิเสธในปัจจุบันก็คือ เราจะใช้ว่า 不ตามด้วยกริยาในที่นี้ก็คือ 不来นั่นเอง เพราะฉะนั้นประโยคนี้นะคะเสี่ยวหมิง今天不来公司ก็คือเสี่ยวหมิงวันนี้ไม่มาบริษัท ต่อมาเรามาดูการใช้ 不แบบที่2นะคะ จะใช้กับการกระทำที่เป็นนิสัยเป็นความตั้งใจ จะมีความหมายว่าไม่ทำการกระทำนั้นๆ โครงสร้างประโยคนะคะก็คือ 不ตามด้วย verb แล้วก็ตามด้วย object ค่ะ ก็คือจะแปลว่าไม่ทำในการกระทำนั้นๆค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างประโยคค่ะ我不喝啤酒我不喝啤酒แปลว่าฉันไม่ดื่มเบียร์我แปลว่าฉัน 不แปลว่าไม่喝แปลว่าดื่มค่ะ啤酒แปลว่าเบียร์ ในประโยคนี้นะคะก็คือ 不ตามด้วย verb ตามด้วย object ก็คือ 不บวกด้วย喝ค่ะที่เป็นกริยาค่ะ แล้วตามด้วย object ก็คือ啤酒นั่นเอง เพราะฉะนั้นในประโยคนี้นะคะก็คือ我不喝啤酒ก็คือฉันไม่ดื่มเบียร์ค่ะ เป็นการกระทำที่เป็นนิสัยก็คือฉันมีนิสัยที่ไม่ดื่มเบียร์หรือว่าฉันมีความตั้งใจที่จะไม่ดื่มเบียร์นั่นเอง ตัวอย่างต่อมา我不抽烟我不抽烟แปลว่าผมไม่สูบบุหรี่我แปลว่าผมหรือว่าแปลว่าฉัน 不แปลว่าไม่抽แปลว่าสูบเยียนแปลว่าบุหรี่ค่ะ我不抽烟ก็คือผมไม่สูบบุหรี่ ในประโยคนี้ก็คือเป็นการบ่งบอกนิสัยว่าปกติแล้วก็คือไม่สูบบุหรี่เป็นการปฏิเสธโดยนิสัยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ 不ค่ะ ต่อมา我不吃早饭我不吃早饭แปลว่าฉันไม่กินอาหารเช้า我แปลว่าฉัน 不แปลว่าไม่吃แปลว่ากิน早饭แปลว่าอาหารเช้าค่ะ ในประโยคนี้นะคะ โครงสร้างก็คือ 不ตามด้วย verb ในที่นี้ก็คือ吃ค่ะ ที่แปลว่ากิน ตามด้วย object ก็คือ早饭ค่ะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้นะคะ我不吃早饭ก็คือฉันไม่กินอาหารเช้า เป็นการปฏิเสธโดยบอกว่าฉันไม่กินอาหารเช้าโดยเป็นนิสัยหรือว่าฉันตั้งใจที่จะไม่กินอาหารเช้านั่นเอง ตัวอย่างต่อมา我不吃牛肉我不吃牛肉แปลว่าฉันไม่กินเนื้อวัว我แปลว่าฉัน 不แปลว่าไม่吃แปลว่ากิน牛肉ก็คือเนื้อวัวค่ะ ในประโยคนี้นะคะก็คือ 不ตามด้วย verb ก็คือ吃ค่ะ ตามด้วย object ก็คือ牛肉เป็นการบอกว่าฉันไม่กินเนื้อวัว ซึ่งเป็นการปฏิเสธโดยเป็นนิสัยว่าฉันไม่กินเนื้อวัวนะ หรือว่าฉันมีความตั้งใจที่จะไม่กินเนื้อวัวนั่นเอง เราก็จะใช้ 不ค่ะ ตัวอย่างต่อมา你早上不洗澡吗你早上不洗澡吗แปลว่าตอนเช้าคุณไม่อาบน้ำหรอ你แปลว่าคุณ早上แปลว่าตอนเช้า不แปลว่าไม่洗澡แปลว่าอาบน้ำมะแปลว่าไหมมะนะคะก็คือใช้ลงท้ายในประโยคคำถามค่ะ ในประโยคนี้ก็คือปู้ตามด้วย verb ก็คือปู้ตามด้วยสีเจ้าก็คือไม่อาบน้ำนั่นเอง ในประโยคนี้นะคะเราก็จะสังเกตเห็นว่า早上不洗澡ก็คือไม่อาบน้ำตอนเช้า ซึ่งเป็นการกระทำที่เป็นนิสัย เพราะฉะนั้นประโยคปฏิเสธที่ใช้ในการปฏิเสธการกระทำที่เป็นนิสัยเราก็จะใช้ปู้ค่ะ ก็คือปู้สีเจ้านั่นเอง ต่อมาการใช้ปู้แบบที่ 3 ก็คือ ปู้ใช้วางหน้าคุณศัพท์ค่ะ โครงสร้างประโยคก็คือปู้บวกด้วย adjective ก็จะแปลว่าไม่จุดๆๆเรามาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ ตัวอย่างนะคะ你不胖你不胖แปลว่าเธอไม่อ้วน ในโครงสร้างประโยคนี้นะคะก็คือปู้ตามด้วย adjective นั่นก็คือปู้บวกด้วยพังค่ะ เพราะฉะนั้น你不胖ก็จะแปลว่าเธอไม่อ้วน ตัวอย่างต่อมา中文不难中文不难แปลว่าภาษาจีนไม่ยาก ในประโยคนี้ก็คือปู้ตามด้วย adjective adjective ในที่นี้ก็คือหนานค่ะ ปู้หนานก็จะแปลว่าไม่ยาก เพราะฉะนั้นจงเหวินปู้หนานก็จะแปลว่าภาษาจีนไม่ยาก ประโยคต่อมา你们不饿吗你们不饿吗แปลว่าพวกคุณไม่หิวหรอ你们แปลว่าพวกคุณปู้แปลว่าไม่เออแปลว่าหิวมะแปลว่าไหมนะคะ ใช้กับประโยคคำถาม ในประโยคนี้ก็คือ ปู้ตามด้วย adjective ก็คือ ปู้บวกด้วยเออค่ะ เออแปลว่าหิวค่ะ เพราะฉะนั้นในประโยค你们不饿吗ก็จะแปลว่า พวกคุณไม่หิวหรอ ต่อมา今天不冷今天不冷แปลว่าวันนี้ไม่หนาว今天แปลว่าวันนี้ปู้แปลว่าไม่เหลิงแปลว่าหนาว ในโครงสร้างประโยคปู้ตามด้วย adjective ก็คือปู้บวกด้วยเหลิงค่ะ แปลว่าไม่หนาว การใช้ปู้แบบที่ 4 นะคะก็คือกริยาบางตัวใช้ได้แต่ปู้อย่างเดียวใช้กับเหมยไม่ได้ โดยกริยาพวกนี้นะคะก็จะมีความเกี่ยวข้องกับความเป็นไปได้ เป็นเจตนาหรือว่าเป็นกริยาที่ไม่แสดงให้เห็นถึงการกระทำค่ะ ตัวอย่างของคำกริยานะคะก็เช่น会可以是像能在知道认识应该喜欢เป็นต้นนะคะ ประโยคจะเป็นปัจจุบันหรือว่าจะเป็นอดีตหรือจะเป็นอนาคตนะคะ ก็จะใช้ได้แต่ปู้เท่านั้นค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ我不知道他买新手机我不知道他买新手机แปลว่า ฉันไม่รู้ว่าเขาซื้อโทรศัพท์ใหม่我แปลว่าฉัน不แปลว่าไม่知道แปลว่ารู้他แปลว่าเขาหมายแปลว่าซื้อซินแปลว่าใหม่โสจีแปลว่าโทรศัพท์ค่ะ ในประโยคนี้นะคะก็คือเป็นประโยคปฏิเสธที่มีกริยาก็คือ知道ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะสามารถใช้ได้แค่ปู้เท่านั้นก็คือปู้บวกด้วย知道แปลว่าไม่รู้ค่ะ ต่อมา你不认识เซียวจ้าน吗你不认识เซียวจ้าน吗แปลว่าคุณไม่รู้จักเซียวจ้านหรอ你แปลว่าคุณ 不แปลว่าไม่认识ก็แปลว่ารู้จักค่ะเซียวจ้านนะคะ เป็นชื่อคนชื่อว่าเซียวจ้าน吗แปลว่าไหมค่ะ ใช้ในการลงท้ายประโยคที่เป็นคำถามค่ะ ประโยคนี้นะคะก็คือเราก็จะเห็นกริยาก็คือ认识ค่ะ ในประโยคที่เป็นปฏิเสธ เราก็จะสามารถใช้ได้แค่ว่า 不บวกด้วย认识ก็คือ不认识ที่แปลว่าไม่รู้จักนะคะ เราจะไม่สามารถใช้ว่า没认识ได้นะคะ ตัวอย่างต่อมา弟弟不会开车弟弟不会开车แปลว่าน้องชายขับรถไม่เป็น ในประโยคนี้นะคะ会会ใช้ในประโยคปฏิเสธก็จะสามารถใช้ได้แค่ว่า不会不会ไม่สามารถใช้ว่า没会ได้นะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็คือ弟弟不会开车ก็จะแปลว่าน้องชายขับรถไม่เป็น ต่อมาการใช้ปู้แบบที่ 5 นะคะ ก็คือการใช้ปู้ในประโยคคำถามปลายปิดค่ะ ที่ต้องการคำตอบว่าใช่หรือไม่ โครงสร้างประโยคนะคะก็คือ verb บวกด้วยปู้บวกด้วย verb แล้วก็ตามด้วย object ค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ你爱不爱我你爱不爱我แปลว่าคุณรักหรือไม่รักฉัน ในโครงสร้างประโยคนี้ก็คือ verb บวกด้วยปู้บวกด้วย verb ตามด้วย object นะคะ verb ในที่นี้ก็คือ 爱ค่ะ แล้วก็บวกด้วยปู้นะคะ แล้วก็ object ก็คือ我ค่ะ เพราะฉะนั้นในประโยคนี้นะคะก็เป็นประโยคคำถามโดยการใช้ปู้ค่ะ ก็คือ你爱不爱我ก็จะแปลว่าคุณรักหรือไม่รักฉัน ต่อมา我们去吃饭好不好我们去吃饭好不好แปลว่าพวกเราไปกินข้าวกันดีไหม我们แปลว่าพวกเราค่ะ去แปลว่าไป吃饭ก็คือกินข้าวนะคะ好แปลว่าดี好不好ก็คือดีหรือไม่ ในประโยคนี้นะคะก็คือการใช้ปู้ในประโยคคำถามก็คือ verb บวกด้วยปู้บวกด้วย verb ก็คือ好不好นั่นเอง เพราะฉะนั้น好不好ในที่นี้นะคะก็คือเป็นการถามค่ะว่าดีหรือไม่ ต่อมา他是不是你的朋友他是不是你的朋友แปลว่าเขาเป็นเพื่อนของคุณหรือเปล่า他แปลว่าเขาผู้ชายค่ะซื่อก็คือเป็น你แปลว่าคุณ朋友ก็คือเพื่อนค่ะ你的朋友ก็คือเพื่อนของคุณ ในประโยคนี้นะคะที่เป็นประโยคคำถามก็คือเขาจะใช้ว่า verb บวกด้วยปูบวกด้วย verb ในที่นี้ก็คือซื่อ不ซื่อนั่นเองก็แปลว่าใช่หรือไม่หรือว่าใช่หรือเปล่า ตัวอย่างต่อมา你喜不喜欢出去外面你喜不喜欢出去外面แปลว่าคุณชอบหรือไม่ชอบออกไปข้างนอก你ก็คือคุณ喜欢แปลว่าชอบ出去ก็คือเป็นการออกไปค่ะ外面แปลว่าข้างนอก ในประโยคนี้นะคะก็คือ verb บวกด้วย不บวกด้วย verb นั่นก็คือ喜不喜欢นั่นเองเป็นการถามว่าชอบหรือไม่ชอบนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูการใช้เหมยค่ะ การใช้เหมยเนี่ยเราจะสามารถใช้ว่าเหมยหรือว่า没有นะคะ ก็มีความหมายเหมือนกันค่ะ เริ่มต้นด้วยการใช้เหมยอย่างแรกนะคะ ก็คือใช้ในประโยคปฏิเสธที่เป็นเหตุการณ์ในอดีตค่ะ โครงสร้างประโยคก็คือเหมยหรือว่า没有นะคะ ตามด้วย verb ก็จะแปลว่าไม่ได้ทำการกระทำนั้นๆในอดีตค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ昨天我没见到他昨天我没见到他แปลว่า เมื่อวานฉันไม่เจอเขาเลย昨天ก็คือเมื่อวานค่ะ我แปลว่าฉัน เหมยก็คือไม่นะคะ เจียนแปลว่าพบหรือว่าเจอ ทาแปลว่าเขาค่ะ ในประโยคนี้นะคะก็คือ昨天เป็นการบ่งบอกว่าเป็นอดีตค่ะ เหมยใช้ในการปฏิเสธที่เป็นเหตุการณ์อดีต เพราะฉะนั้น昨天我没见到他ก็คือเมื่อวานฉันไม่ได้เจอเขาก็จะใช้ว่า没见ค่ะ ต่อมา我昨天没有喝酒我昨天没有喝酒แปลว่า เมื่อวานผมไม่ได้ดื่มเหล้า我ก็คือฉันหรือว่าผมค่ะ昨天ก็คือเมื่อวานค่ะ เป็นการบ่งบอกอดีต เพราะฉะนั้นปฏิเสธในอดีตก็จะใช้ว่าเหมยหรือว่า没有喝แปลว่าดื่ม จิ๋วแปลว่าเหล้าค่ะ没喝酒ก็คือไม่ได้ดื่มเหล้า ตัวอย่างต่อมา你没去上班吗你没去上班吗แปลว่าคุณไม่ได้ไปทำงานหรอ你แปลว่าคุณ没นะคะ แปลว่าไม่ใช้ในประโยคปฏิเสธที่เป็นอดีตค่ะ去แปลว่าไป上班แปลว่าทำงานมาแปลว่าไม่ใช้กับประโยคคำถามค่ะ ในประโยคนี้นะคะก็คือ你没去上班吗ก็แปลว่า คุณไม่ได้ไปทำงานหรอ ถ้าในประโยคนะคะมีการบอกเวลาในอดีต เช่น昨天上个星期上个月去年เราจะใช้ปู้ไม่ได้ค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ ประโยคที่ให้มานะคะก็คือ我昨天不喝啤酒我昨天不喝啤酒หรือว่า我昨天没有喝啤酒我昨天没有喝啤酒แปลว่าเมื่อวานผมไม่ได้ดื่มเบียร์ ในประโยคสองประโยคนี้นะคะ ประโยคไหนถูกต้อง เราจะสังเกตเห็นได้ว่าในประโยคนี้นะคะ มีคำว่า昨天昨天ที่แปลว่าเมื่อวานค่ะ เราจะใช้ว่า不喝啤酒หรือว่า没有喝啤酒ดีคะ ในประโยคนี้นะคะ เราจะสังเกตเห็นตัวบอกเวลานั่นก็คือจั๋วเทียนค่ะ จั๋วเทียนเป็นตัวบอกเวลาที่เป็นอดีต เราไม่สามารถใช้ได้ว่า不喝啤酒ได้ เราจะต้องใช้ว่า没有喝啤酒ถึงจะถูกต้อง ในประโยคที่เป็นอดีตนะคะ ไม่สามารถใช้ปู้ได้ เราจำเป็นจะต้องใช้ว่า我昨天没有喝啤酒ถึงจะถูกต้องค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ去年我不去北京去年我不去北京หรือว่า去年我没去北京去年我没去北京แปลว่าปีที่แล้วฉันไม่ได้ไปปักกิ่ง ในประโยคนี้นะคะ เราจะสังเกตเห็นว่า去年เป็นตัวบอกเวลาที่เป็นอดีตค่ะ เราจะใช้ว่า不去หรือว่า没去ดีคะ ในประโยคนี้นะคะ去年我不去北京หรือว่า去年我没去北京ตัวบอกเวลาที่เป็นอดีตนะคะ เราจำเป็นจะต้องใช้ว่า去年我没去北京ถึงจะถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นประโยคที่เป็นอดีตต้องใช้ว่า没หรือว่า没有เท่านั้นนะคะ ถึงจะถูกต้อง ไม่สามารถใช้ปู้ในประโยคปฏิเสธที่เป็นอดีตได้ค่ะ ต่อมาเรามาดูการใช้เหมยแบบที่2นะคะ ก็คือใช้บอกเหตุการณ์ที่เป็นข้อเท็จจริงในขณะนั้นว่ายังไม่เกิดขึ้น โครงสร้างประโยคก็คือ没有บวกด้วย verb ค่ะ ก็จะแปลว่ายังไม่ได้ทำในปัจจุบันนั่นเอง เรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ妈妈没有做晚饭妈妈没有做晚饭แปลว่าแม่ยังไม่ได้ทำอาหารเย็นเลย妈妈แปลว่าแม่นะคะ没有ก็คือไม่做แปลว่าทำหวานฟ่านแปลว่าอาหารเย็น ในประโยคนี้นะคะก็คือ没有บวกด้วย verb ก็คือ没有บวกด้วย做ก็คือยังไม่ได้ทำ ในประโยคนี้ก็คือเป็นการบอกว่าเหตุการณ์นั้นน่ะยังไม่ได้เกิดขึ้นก็คือแม่ยังไม่ได้ทำอาหารเย็นนั่นเอง ประโยคต่อมา我朋友今天早上没来上课我朋友今天早上没来上课แปลว่าวันนี้ตอนเช้าเพื่อนของฉันยังไม่เข้าเรียนเลย我แปลว่าฉัน朋友แปลว่าเพื่อน今天แปลว่าวันนี้早上แปลว่าตอนเช้าเหมยแปลว่าไม่ หลายแปลว่ามาสร้างเคอก็แปลว่าเข้าเรียนค่ะ ในประโยคนี้นะคะก็คือเหมยบวกหลายแปลว่าไม่มาค่ะ เป็นการปฏิเสธเหตุการณ์นี้ก็คือว่าเป็นข้อเท็จจริงว่า เพื่อนเนี่ยยังไม่มาเข้าเรียนก็คือเหมยหลายสร้างเคอนั่นเอง การใช้เหมยแบบที่3ก็คือเหมยหรือว่าเหมยโหยนะคะ วางไว้หน้าคำนามแปลว่าไม่มีค่ะ โครงสร้างประโยคก็คือเหมยหรือว่าเหมยโหยบวกด้วยนามแปลว่าไม่มีจุดๆๆค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคกัน他没有车他没有车แปลว่าเขาไม่มีรถ没有บวกด้วยคำนามก็คือ没有บวกด้วย车นั่นเอง แปลว่าไม่มีรถค่ะ ต่อมา我没有问题我没有问题แปลว่าฉันไม่มีปัญหา 没有บวกด้วย问题ก็คือไม่มีปัญหาค่ะ他没有钱他没有钱แปลว่าเขาไม่มีเงิน钱แปลว่าเงินแล้วก็เป็นคำนามนะคะ没有บวกด้วย钱แปลว่าไม่มีเงิน他没有女朋友他没有女朋友แปลว่าเขาไม่มีแฟน他ก็คือเขาผู้ชายค่ะ没有ก็คือไม่หรือว่าไม่มี女朋友ก็คือแฟนที่เป็นผู้หญิงนะคะ เพราะฉะนั้นในประโยคนี้ก็คือ没有บวก女朋友ก็คือไม่มีแฟนนั่นเอง ต่อมาการใช้没有ในประโยคเปรียบเทียบนะคะ โครงสร้างก็คือนามที่1บวกด้วย没有บวกด้วยนามที่2แล้วก็ตามด้วย adjective ค่ะก็จะแปลว่านามที่1ไม่ได้จุดๆๆเท่านามที่2นะคะ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ你没有我高你没有我高แปลว่าคุณไม่ได้สูงเท่าฉัน你แปลว่าคุณเป็นนามที่1แล้วก็没有แปลว่าไม่我แปลว่าฉันเป็นนามที่2ค่ะ高เป็น adjective นะคะ ในประโยคนี้ก็คือการใช้没有ในประโยคเปรียบเทียบ你没有我高ก็จะแปลว่าคุณไม่ได้สูงเท่าฉัน我的钱包没有你的钱包贵我的钱包没有你的钱包贵แปลว่ากระเป๋าสตางค์ของฉันไม่ได้แพงเท่ากระเป๋าสตางค์ของเธอ ในโครงสร้างประโยคนี้นะคะ我的钱包เป็นนามที่1ค่ะ钱包แปลว่ากระเป๋าสตางค์没有แปลว่าไม่ได้นะคะ你的钱包เป็นนามที่2ค่ะ แปลว่ากระเป๋าสตางค์ของเธอ 贵เป็น adjective ค่ะ แปลว่าแพง ประโยค我的钱包没有你的钱包贵ก็จะแปลว่ากระเป๋าสตางค์ของฉันไม่ได้แพงเท่ากระเป๋าสตางค์ของเธอ เป็นการใช้没有ในประโยคเปรียบเทียบค่ะ ประโยคสุดท้ายนะคะ我家没有你家远我家没有你家远แปลว่าบ้านของฉันไม่ได้ไกลเท่าบ้านของคุณ我แปลว่าฉัน家แปลว่าบ้านนะคะ我家เป็นนามที่1ค่ะ你家เป็นนามที่2ค่ะ ก็คือบ้านของคุณ远แปลว่าไกลค่ะ ในประโยคนี้นะคะ我家没有你家远ก็จะแปลว่าบ้านของฉันไม่ได้ไกลเท่าบ้านของคุณ เป็นการใช้没有ในประโยคเปรียบเทียบค่ะ วันนี้นะคะก็จบเรื่องการใช้ปู้และการใช้เหมยแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ